ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ พวกผม ดรีม Dream channel นะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft อีกแล้วนะครับ ก็ผมหายไปนานเพราะว่าผมต้องไปทำการบ้าน ช่วงนี้ก็เรียนออนไลน์กันนะครับ โรงเรียนเพราะเพราะโรงเรียนยังไม่เปิดนะครับ ก็เลยเรียนออนไลน์ไปก่อน แล้วก็คุณครูสั่งการบ้านด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Minecraft อีกครั้งนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมาทำการระเบิดนะครับ หมู่บ้านชาวบ้าน npc นะครับ มีคนคอมเมนต์มาให้ผมนะครับ ระเบิด ระเบิดบ้านนะครับ ระเบิดบ้าน ระเบิดหมู่บ้านของชาวบ้าน npc นะครับ มีคนคอมเมนต์มาแบบนี้นะครับ จะรออะไรนะครับ ทำตามเลยนะครับ โอเคครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่อัปโหลดครับ แล้วก็ท่านผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นใต้ล่างคลิปได้นะครับ ถ้าถ้าอยากให้ผมอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับ โอเค ไปดูเลยครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับ ก็โปรดรับชมคลิปนี้ด้วยความบันเทิงนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด หรือมีข้อบกพร่องประการใดก็กราบขอโทษกราบขออภัยด้วยให้ด้วยนะครับ โอเคครับ ดูคลิปนี้เพื่อความสนุกสนานนะครับ โอเค ไปดูเลยครับ บินไปเลยครับ นี่ครับหมู่บ้านหมู่บ้านเก่านะครับ แต่มันจะแตกต่างจากครั้งก่อนนะครับ เราจะระเบิดหมู่บ้านเพราะ npc ชอบมองหน้านะครับ ชอบทำอะไรต่างๆที่เราไม่อยากให้อภัยมันนะครับ ผมก็เลยไม่ชอบ npc นะครับ วันนี้เราจะมาระเบิดหมู่บ้าน รอบที่แล้วเราเผาบ้านนะครับ เผาหมู่บ้านนะครับ ด้วยไฟด้วยลาวา แล้วก็ อี พี แรกก็ฆ่า npc ไปแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมาระเบิดหมู่บ้าน npc นะครับ ดูว่าจะเป็นยังไง ไปดูเลยครับ ที่เตรียมคือ ที เอ็น ที นะครับ ไฟแช็กนะครับ เราจะระเบิดนะครับ หมู่บ้านหลังแรกก่อนแล้วกันนะครับ ผมวางเป็นวางทีเดียวเลยดีกว่านะครับ วางเฮ้ระเบิดแน่ๆ ตายแน่ๆ npc ต้องตายแน่ๆเลยอ่ะ เอ็ม พี npc ต้องตายแน่ๆ อันนี้ฟาร์มนะครับ ฟาร์มหมูอะไรสักอย่างครับ ระเบิดด้วยนะครับ อ่า ศาลาอะไรบางอย่างนะครับ ระเบิดด้วยนะครับ นี่นะครับ ระเบิดฟาร์มด้วยนะครับ อ่าฮะระเบิดฟาร์มระเบิดฟาร์ม ระเบิดละกัน ระเบิดลูกใหญ่นะครับ เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเลยนะครับ นี่ ที เอ็น ที นะครับ วางเต็มหมู่บ้านเลยนะครับ อีอีอี เอ็ม ซี ตายแน่นะครับ หมู่บ้านต้องพังเละแน่ๆครับ ตายแน่ๆครับ น่าจะเรียบร้อยนะครับ จะวาง ที เอ็น ที เรียงนะครับ เพื่อมันจะได้ระเบิดต่อเนื่อง ระเบิดติดตามกันไปนะครับ นี่ครับวางวาง โอเคพร้อมแล้วนะครับได้เวลาทำการ จุดระเบิดเอายังไม่หมดนะครับยังเหลืออีกหลังหนึ่งนะครับ เอาไม่เป็นไรนะครับผมให้ ผมให้ เอ็นผมผมยกให้นะครับผมยกเว้นให้หนึ่งหลังแล้วกันนะครับที่เหลือระเบิดนะครับผมใจดีนะครับ ให้ เอ็ม ซี หนึ่งหลังนะครับเดี๋ยว เอ็ม ซี เสียใจนะครับ <laughs> โอเคจุดเลยครับหนึ่งสองสาม รับชมสิ่งที่น่าสนใจได้เลยครับเปี้ยง จุดใหม่นะครับอีกครั้ง จุดนี้สักหน่อยนะครับ เป้งเป้งเป้ง อีกสักหน่อยนะครับ นี่ครับนี่คือสภาพในการระเบิดหมู่บ้าน npc นะครับ ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สงสาร npc มันนะครับ โอเคนี่ครับ ก็จะเป็นสภาพที่เราระเบิดหมู่บ้าน npc นะครับ ก็ ก็ระเบิดแค่นี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าสงสารนะครับ npc มันนะครับ กลัวว่า npc จะไม่มีบ้านอยู่นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับกับการระเบิดหมู่บ้าน npc นะครับ ก็ระเบิดไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับที่ระเบิดไม่เยอะนะครับเพราะว่าผมสงสาร npc นะครับทำมาหลายคลิปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการแกล้ง npc การฆ่า npc นะครับ ก็เลยให้โอกาสให้สงสารนะครับ สงสารชาวบ้าน npc นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับกับการ ทำเกมครับเกี่ยวกับระเบิดหมู่บ้าน npc เพราะชอบมองหน้านะครับ เป็นยังไงบ้างครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่อัปโหลดครับ แล้วก็ท่านผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นใต้ล่างคลิปได้นะครับ ถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับ สำหรับวันนี้ ดรีม Dream channel ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ